อยากย้อนเวลากลับไปซื้อจังพี่ ซื้อมาสักสามสิบกว่าคันอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยถ้ากูรู้งี้กูไม่ซื้อบ้านหรอกกูไปอยู่วัดแล้วก็ซื้อ จี ที อาร์ อย่างเดียวเลย
<laughs> แล้วก็รอทีเดียวขายทีเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ใครจะไปรู้อ่ะ
รวยเลย ไอ้คันพี่อ่ะที่ที่พี่มีอ่ะไอ้ไอ้ไอ้สเต็กเนอร์ป่ะพี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะพี่เมื่อแบบ ประมาณหกปีที่แล้วพี่มันเท่าไหร่
หกปีที่แล้วประมาณหกเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านใช่ไหมพี่
ใช่
อ้าวเยอะจังอ่ะ
นะ
เออกันเยอะจุงอ่ะ
ซื้อโทรศัพท์
กูอยากนอนบ้างอ่ะ
แล้วนี่แก๊งไหนบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยหนูไม่มี
เชี่ยพวกซิกซิกมึงไปเอ่อกันได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ลุงลุงโคตรเยอะ
อยู่บ้านครับลุงเขาให้นอนที่บ้านเขา
ไม่ตอนเนี้ยมันจะเปลี่ยนใหม่แล้วเว้ยกูจะบอกให้
ตายเลยเอ้ยฮัลโหลครับขอโทษ
มึงจะไม่ได้นอนบ้านแน่นอน
เซราตี้เซ
ใช่พวกผมตอนนี้คือต้อง
ไปหาดว่า
เชี่ยแม่งตีกันเออรอบหนึ่งเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้สัตว์สกอร์เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ชื่อใครเลยเนี่ยอย่างแย่พึ่มๆอ่ะดีนะที่เราไม่เป็นหนึ่งในนั้นนะพี่ตีอยู่ไหนตีอยู่ไหน
หนึ่งในนั้นคือหมายถึงคนที่โดนอุ้มมาเหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังไงบ๊อบ
ไม่พี่
ไม่กล้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่กล้า แต่เป็นสิ่งที่ผมเสียเปรียบ
มันเสียเปรียบยังไงอะ
ปืนบวกห้ากับรถประมูลผมไม่มีนะ
คนมึงก็เยอะกว่า
ใช่คนเยอะกว่า
รถประมูลมันก็มีแค่ เจ เค หรือเปล่า
ก็ถูกครับ แต่ปืนบวกห้าล่ะให้ผมเล่นยังไงอะ
มึงจะเอาแบบ
แก๊งเอแซแก๊งเอแซอะไม่ไม่ผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่าเอแซอะเขามีแต่วิชา
อ่ะถ้ามึงพูดถึงการเสียเปรียบได้เปรียบอ่ะกูก็เสียเปรียบตอนเนี้ยมึงเยอะกว่าถูกต้องไหม
อ่ะถูก
อ่ะกูก็เล่น
แต่ผมไม่มีรถประมูล ผมไม่มีรถแรงไปไล่ดึงเคสข้างนอกที่กักศพไม่ได้ แล้วผมก็จะโดนปืนบวกห้า
ซิกซิกยังอุ้มได้เลยสรุปแล้วมึงกลัวกูใช่ไหมกลัวพวกกูใช่ไหม
มั่นใจเหรอว่าซิกซิกซิกอุ้มได้ มันเจอผมมันก็วิ่งเข้าบ้านละ
ก็พอไม่มีบ้านไงก็ถึงบอกนี่ไงไม่เล่นบ้านอ่ะไม่เข้าทุกกรณีไม่เข้าเลเบลเข้าไม่ได้แต่เอาของห้ามกักศพตำรวจห้ามกักคนในเลเบลมึงอุ้มลากเอาอ่ะ เอางี้ไหมแฟร์ๆไอ้เหี้ยไปซื้อมอไซค์คนละคันไหนสัตว์ใช้มอไซค์อุ้มไหม เอาปะ
ไม่มีตังค์อะดิ
มอไซค์คันละเท่าไหร่เองมึงเอาหรือเปล่าจักรยานไหมล่ะไอ้เหี้ย ถ้ามึงต้องการความแฟร์ไอ้สัตว์
จักรยานน่าจะความตายกันหมดป่ะกูว่า
เอาไหมเดี๋ยวกูไปบอกตำรวจเลยถ้ากูเอาข้อเสนอนี้มาให้แม่งใช้มอไซค์ไล่เอาปะ
จริงๆก็อยากให้โมไซค์นะโมไซค์ไอ้ที่ลงมาใหม่
ไม่มึงจะเอาแบบไหนมึงจะเอาแบบไหนมึงอยากกักแบบนี้ใช่ไหมมึงดูตำรวจเดี๋ยวมันทำอะไรได้หรือเปล่า มึงต้องการตี
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ขอไม่ใช้ปืนบวกห้า
เอาแล้วคนที่มีปืนบวกห้าจะไม่เอาปืนบวกบวกบวกศูนย์ที่ไหนมาใช้
แล้วกูจะเอาปืนอะไรเล่นอ่ะตอนยิงพวกมึงอ่ะ ปืนบวกห้ามันก็มีไม่กี่คนป้าบ๊อบมันก็ช่วยได้ไม่ทุกคนหรอกไอ้เหี้ย เคสมันมีหลายเคสกูหาจุดเจอมั้งไอ้สัตว์รถใครเป็นรถใครยังไม่รู้เลย
วันนั้นอุ้ม เจ เค ประมาณสิบห้าเคสลุงหลุดไปคนเดียวช่วยไปประมาณสิบกว่าเคสปืนบวกห้าแค่กระบอกเดียวกับอาร์สามสิบ
อันนั้นหมายถึงแก๊งกูไงแก๊งกูมันยังมีจุดไง
เห็นไหม
งั้นกูไม่ใช้คนเดียวจบไหม
ห้ามยิงล้อไหม
กูไม่ยิงคนเดียวคนอื่นไม่รู้
ไม่ไม่ห้ามยิงล้อ เอาไหม ให้ให้เอ่อ ห้ามยิงล้ออย่างเดียวแค่นั้นแหละจบไม่ว่าจะเป็นล้อตำรวจหรือล้อคน
อ่ะได้เอาดิ
อ่ะแล้วผมจะไม่ได้กลับบ้านโอเค
อ่ะ ห้ามอยู่บ้านเลยนะไม่ใช่กักบ้านนะจะไม่มีใครอยู่บ้านสักคนเลย
ได้ครับได้ได้ได้
ของทุกคนไป
ว่าไง
พี่เอารถพี่ไปเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ตี
สรุปพี่ตะกี้เนี้ยสรุปมันมันห้ามใช้ปืนบวกห้าทั้งหมดเลยปะ
คนเดียว
ฮะแค่ผมคนเดียวเหรอ
ไม่ทุกคนเดมันห้ามยิงห้ามยิงยาง
ไอ้เซิร์ฟ
คนเลยเหรอ
สรุปแล้วห้ามใช้ปืนบวกห้าแค่กูคนเดียวปะอ๋อห้ามยิงล้อ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ห้ามยิงล้ออย่างเดียว
ห้ามห้ามยิงล้อห้ามยิงล้อ ต่อไปนี้ฟังนะ เราจะไม่
มันไม่มีรถประมูลไง
เราจะไม่เล่นบ้านแต่เราสามารถเออเราจะไม่เล่นบ้านเลย
เดี๋ยวกูไปรีลอดก่อนนะ
จะไปนอนเตียงอะไรก็ไปนอนกะลาด หลังจากเซิร์ฟ
ขอข้อมูลหน่อยเดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกในดักแชทรวม
ก็คือเราจะไม่กักบ้านจะไม่กักเลเบลเข้าได้แค่เอาเกาะแล้วเราก็จะไม่มี reset ที่บ้านเราต้อง reset ที่กาลาดอะไรก็ได้ที่เราสามารถ reset ได้
ก็คือบ้านห้ามใช้ไปเลย
ห้ามใช้ไปเลยครับถูกต้องแล้วก็ห้ามมากักศพที่เลเบล เวลาอุ้มเอ๋อก็ห้ามเอามาซ่อมที่บ้าน
โอ้โห
เจอกันกลับไปยุค
แรกๆเลยเหมือนแรกๆเลยยุคเก่า
ก็คือยุคแรก
อ้าวแล้วไม่ห่อเลยอ่ะ
กูตกลงไอ้แจ็คห้ามใช้ปืนยิงล้อมันนะบวกห้า นอกนั้นมันไม่เอาไอ้บ๊อบอะ
ไม่เหรอ
ได้
มานอนเพื่อ
เอ้าทางนั้นห่อเลยห่อได้
แค่นี้เหรอ
มึงไปฉีดโบท็อกมาเหรอ
ได้ได้ได้
แบบ
ลุงขึ้นมาหลังโมงไม่ถึงห้านาทีเลยเออทันนี่ไง
นิดนึงครับ
แล้วมึงไม่ใส่น้ำหมูแบบกูอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
ตลอเหรอ
ได้มึงไม่ใส่
อ๋อคือมาโชว์ตุ้มหู
ใช่ไม่ใส่เหรอ
ครับผมแล้วมันเอาแล้วมันเอาแค่คือมันเอาครับ
ใช่มันเอาแต่ไม่ใช้ปืนบอกห้า
แล้วอะไรครับ
ห้ามยิงยางเราห้ามยิงยางอย่างเดียวไงก็คือใช้ปืนได้แต่ห้ามยิงยาง
ไม่ไม่ไม่ขออะไรเลย
ใช่มันเอาแค่นี้
นึกว่าจะแบบขับแท็กอะไรเงี้ยขับรถประมูลเอ้ยไม่ไม่ขับรถประมูลอะไรเงี้ยได้หมดนะเอาจริงอ่ะ
แต่ก็ได้นะ
ไม่ติดนะเอาจริงอ่ะ
จริงๆไม่ติดเหมือนกันนะ
วัดฝีมือก็ได้นะ
เออเดี๋ยวโทรก็ได้นะถ้ามัน
ได้นะ
อ้างรถประมูลอ่ะ
ถ้าถ้าอ้างอ้างรถประมูลอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ศาสตร์ถ้าอ้างรถประมูลอ่ะได้เดี๋ยวจัดให้สามสองคุณต้องออกลงแล้วแหละกล่องจูนมันอยู่ที่ไอ้เปิดนะดิไอ้แค่กล่องจูนผมไม่มีเดี๋ยววันนี้กินไข่ต้มก่อนนอนนะอ่ะงั้นไปจัดไปไอ้เหี้ยเซนโตโน่ละกันเดี๋ยวมันเจอเซนโตโน่ผมไอ้พวกเหี้ยเนี่ยบอกกูทางตรงอย่างเดียวอ่ะ
เออแน่เหี้ยแบบดักไอ้เหี้ยส่วนหนึ่งดักกระลาดดอนข้างบนส่วนหนึ่งดักกระลาดกลางอ่ะไอ้บ้านมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วไม่แต่มันนอนเอ้ยแต่มันนอนไม่มันนอนอาบน้ำได้ดีๆโรงพยาบาลไงโรงพยาบาลอะเฝ้าไม่ได้โรงพยาบาลเฝ้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเข้าไปตีกันโดนทีละวุฒเฮ้ยโดนเดี๋ยวนิดไม่มีสบู่เปล่า
ห้องแรกครับพี่
ไม่มีสบู่เปล่าพี่โดน
พี่ตูนห้องแรกครับพี่
ไอ้มีสบู่ไหมขอสบู่หน่อยได้หายแล้วนี่หายแหลกแล้วนี่หายก็เฮียแล้วไอ้สัตว์แล้วใครมีสบู่บ้างขอสบู่หน่อยทิ้งมีปะสามห้าโอเคขอบคุณครับมีสบู่ปะเลขสามห้า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับไม่มี
ลุงไปคุยเองไหมครับ
โอ้แม่งโคตรเต้โคตรเต้โคตรมา
คุยกับไอ้บ๊อบครับฮัลโหลไอ้บ๊อบลุงลุงจะเอาอะไรบ้างครับเมื่อกี้
ตะกี้มันก็ต่อรองดีอยู่แล้ว
อะไรหลอม
งั้นก็บอกมันไปถ้ามึงข้องใจเรื่องรถเหี้ยอะไรอ่ะก็คือไม่ใช้รถประมูลแต่ใช้ปืนได้ปกติ
อ่าได้ครับได้ผมว่าได้อยู่นะผมว่าน่าเอาอยู่นะถ้าตัดเรื่องรถอะมันน่าจะเอานะมันชอบร้องรถอะ
เออห้ามใช้รถประมูล
ไอ้บ๊อบฮัลโหลฮัลโหลเอางี้คือถ้าถ้ามึงกลัวรถพวกกูอะพวกกูไม่ใช้รถประมูลก็ได้นะแต่กูใช้ปืนบวกห้าเอาปะทำไมอะมึงกลัวความแม่นของพวกกูอะเอาจริงๆแล้วแล้วกูจะใช้ปืนอะไรยิงมึงไหลสัตว์
ไม่มันห้ามยิงล้อ
อ๋อคือคือห้ามยิงล้อเหรอ
เฮ้ยขอสบู่หน่อย
มึงไม่มึงกลัวรถเปล่าถ้ามึงกลัวรถอ่ะกลัวขับรถกาชาก็ได้นะเอาจริงๆ
สามห้า
แท็กก็ได้พวกแท็กอะ
มันกลัวตกลงมันกลัวรถหรือมันกลัวปืนไอ้เหี้ยให้เลือก
มึงกลัวอะไรอ้าวไอ้เหี้ยเอาตัดสายอีกไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
มันกลัวปืนก็บอกอะไรมันกลัวปืน
ที่เรามีครับ อาการเริ่มออกเอง
ไอ้เหี้ยตกลงใช้รถได้แต่กลัวปืนไอ้สัตว์ไอ้ที่อาบน้ำอยู่ไหนวะ
แรกครับลุงห้องแรกครับ
เออว่าไงละเอ็กน้องเชย
เก็บปืนก็ได้นะไอ้เหี้ยกับพวกมึง
อยู่ที่ลุงเริงอ่ะ
ไม่ใช้ปืนก็ได้นะไอ้เหี้ยเอาปะ
เนี่ยเนี่ย
อยากโดนว่ะไอ้สัตว์มันรุ่นๆน่ะเหี้ยนี่ไม่มีน้ำเงี้ยวเลยสัตว์ไอ้เหี้ยขนมจีนไม่ใส่น้ำเงี้ยวไอ้เหี้ยกูตบ
ตกลงก็คือห้ามยิงล้ออย่างเดียวใช้อะไรได้ปกติ
ใช่ครับมันไม่เอาไอ้เหี้ยมันกลัวมันกลัวปืนบวกห้าเราลุง
ไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่ตีวะไอ้สัตว์
มีปัญญาไงสัตว์
ฮะ เจ เอส
เออบอกบอกแก๊งอื่นด้วยนะอ่า
ปืนบวกห้ายิงยางไม่ได้เนาะ
ปืนบวกห้ายิงยางไม่ได้นะทุกคนแล้วเราก็จะไม่ใช้บ้าน
ครับโอเคครับ
เอาให้สนุกพอเดี๋ยวคิดเยอะ
ใช่ครับ
ครับลุง
เอายิงคน ยิงยิงยิง
มันไม่ให้ มันไม่ให้ยิงอะไรเลยนี่ยิง
ไม่ให้ยิงล้อ
ยิงคนได้อย่างเดียว
ไม่ให้ยิงล้อพี่ไม่ให้ยิง
ปืนไม่บวกก็ห้ามยิงล้อเหมือนกัน
ยิงล้อไม่ได้อยู่แล้ว
ยิงล้อไม่ได้พี่
ยิงล้อยิงล้อในในที่นี่คือของตำรวจหรือว่าโจรพวกเดียวกันด้วย
ไม่มาเจอช็อตช็อตอมตะของกูไปช็อตหนึ่งไงบ๊อบมันเลยผวาไง
ทำไม
ช็อตที่แบบว่ามีกูเออคนเดียวใช่ป่ะแล้วมีคนมาช่วยกูแล้วเพื่อนกูสิบห้าคนกูช่วยคนเดียวสิบกว่าเคสอะ
เขาปืนกระบอกเดียว
ใช่
อ๋ออ๋อมันก็เลยกลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะใครได้ส่งการวะน่ะ
ตำรวจ
ห้ามยิงตำรวจแล้วก็พวกมันด้วย
เออตำรวจตำรวจตำรวจบอกอะไรหน่อยตำรวจครับ
ครับลุง
อ่าตั้งแต่ต่อไปนี้จะไม่ใช้บ้านจะไม่ใช้เลเบลจะตีกันก็คือ
โอ้ยแล้วจะยิงโอ้ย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 
อยู่ที่มันนี้
มาดีตีมาดีตีไม่ครับลุง
ก็คือจะไม่มีบ้านก็คือเนี่ยตั้งแต่ตีกันจะเออกูลืมตะโกนอ่าตั้งแต่ตีกันจะไม่มีบ้านจะไม่ใช้บ้านจะไม่กักตัวตำรวจเลเบลจะอุ้มอย่างเดียวจะไม่จะไม่จะไม่อุ้มและซ่อมรถที่บ้านเด็ดขาดก็คือปกติกลับไปยุคแรก
อ๋อ back to basic back to basic
ใช่ back to basic
ฝั่งโน้นนะครับ
เหมือนกันครับ
คือจะเข้าบ้านแค่รีหลอดรีเลือดใช่ไหมครับลุง
ไม่ครับไม่เข้าเลย
โอเค
โอ้ย
ครับผมครับ
เล่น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 